สวัสดีครับ ผมนายอภิชิตกิจพิทักษ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการหลังการจำหน่าย บริษัท Toyota petra จำกัดนะครับ บริษัท Toyota petra นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะครับ สาขาแรกนะครับ บริษัท Toyota petra สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลางครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ สาขาที่2นะครับบริษัท Toyota petra สาขารังสิตนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์นะครับอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับ และสาขาสุดท้ายนะครับ สาขาที่ 3 บริษัท Toyota petra สาขาลาดหลุมแก้วนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าเหตุผลที่ทำไมผู้ใช้รถโตโยต้าต้องเลือกรับบริการที่ Toyota Petra เชิญชมเลยครับ ครับในส่วนของผู้บริหารงานบริการนะครับ เรามีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนของศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์ซ่อมรถถังและสีนะครับ ทั้ง 2 ส่วนนี้นะครับ เราใช้ในเวลาในการเปิดจ็อบนะครับ ไม่เกิน 3 นาทีด้วยระบบ Top Serve ครับ
เยี่ยมมากค่ะ
ครับเรามีอาหารว่างนะครับ แล้วก็อาหารมื้อกลางวันนะครับ เอาไว้บริการท่านลูกค้าฟรีนะครับ และเรามีมุมกาแฟนะครับ มุมเครื่องดื่มนะครับ เอาไว้บริการท่านลูกค้าอีกมากมายที่ Toyota Petra ครับ เอ๊ะคาปูชิโน่ พร้อมเสิร์ฟ ครับฝ่ายอะไหล่เรามีสต็อกอะไหล่มากกว่า 2,500 ชิ้นเอาไว้บริการท่านลูกค้าครับ
พี่เล็กคะ ขอกรองอากาศชุดนึง
โอเคครับผม เราตรวจเช็คระยะตามมาตรฐานโตโยต้าครับ เราใช้เวลาเริ่มต้นเพียง 30 นาทีเท่านั้นด้วยระบบ EM ครับ เราใช้เครื่อง GTS Monitor นะครับ ในการวิเคราะห์งานปัญหาร่วมกับท่านลูกค้า รับรองว่าซ่อมครั้งเดียวจบครับ
สวัสดีครับท่านลูกค้า รถของท่านลูกค้าคือไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับผมช่างเทคนิควิเคราะห์ปัญหาโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการวิเคราะห์ปัญหาว่าเกิดจากเซ็นเซอร์อุณหภูมิความร้อนขาดนะครับผม ช่างเทคนิคขออนุมัติงานซ่อมเลยนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง รถถึงมีปัญหา ขอบคุณมากเลยนะคะ แก้ไขได้ตรงจุดอนุมัติเลยค่ะ
ครับ
ในส่วนของศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะครับเรามีช่องซ่อมไว้บริการท่านลูกค้าอย่างพอเพียงนะครับโดยเราใช้เทคโนโลยีนะครับสีสูตรน้ำซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถบริการท่านลูกค้าได้อย่างฉับไวครับผม ครับเรามีบริการล้างรถให้ท่านลูกค้าฟรีนะครับ โดยพนักงานนะครับรับรองว่ารถของท่านลูกค้าจะสะอาดทุกคันครับ ครับแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับเรามีส่วนลดพิเศษให้กับท่านลูกค้านะครับเมื่อเปลี่ยนยาง4เส้นท่านลูกค้าจะได้รับส่วนลดทันทีนะครับ 1,000 บาทนะครับและท่านลูกค้ายังสามารถนะครับนำแต้ม ทีเม็กนะครับ200 แต้มนะครับแลกส่วนลดได้อีก 1,000 บาทนะครับและเรายังแถมฟรีนะครับจุ๊บเติมลมและค่าแรงนะครับไม่มีการเก็บค่าแรงกับท่านลูกค้านะครับยังไม่พอนะครับท่านลูกค้ายังสามารถผ่อนนะครับยางกับเรานะครับ ในอัตราดอกเบี้ย 0% นะครับและระยะเวลานะครับนานถึง 10 เดือนอีกด้วยครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ท่านลูกค้าผู้ใช้บริการรถโตโยต้านะครับเลือกใช้บริการที่ Toyota Petra จำกัดทั้ง 3 สาขาสวัสดีครับ
ค่ะท่านลูกค้าช่างสองท่านนี้นะคะ เป็นช่างที่คอยดูแลรถท่านลูกค้าตลอดการเช็คระยะในวันนี้นะคะรถของท่านลูกค้าใช้งานได้ปกติหายห่วงนะคะ อันนี้เป็นน้ำดื่มเติมความสดชื่นจาก Toyota Petra นะคะ ระหว่างกลับบ้านเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ